สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อมจะพามาสับเอายอดหวายนะคะ เพื่อที่จะไปแกงหน่อไม้ใส่ยอดหวาย อุปกรณ์ของเราก็จะมีเสียม แล้วก็ต้องที่ขาดไม่ได้คือถุงมือ เพราะว่าเขามีหนามนะคะ เราไปหายอดหวายที่เราจะสับกันเลยค่ะ
อันนี้เก็บใบยะนางนะคะ เอาไปปั่น อันนี้เราก็จะมาทำการ ปอกหวายนะคะ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะมันมีหนาม เอาแต่ข้างใน เอาแต่ข้างในมันอย่างนี้เนาะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ เรามาทำการหั่น หน่อหวายกันนะคะ อันนี้คือ เราจะล้างน้ำหน่อยนึง แช่น้ำไว้ ถ้าโดนลมมากเขาก็จะดำ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ แล้วแต่สะดวก จะหั่นเป็นท่อนก็ได้ไม่ต้องเฉียงก็ได้นะคะ ถ้าตรงไหนหั่นไปแล้วรู้สึก มันแข็งๆเราก็ลอกออกอีก เพราะเวลากินแล้วมันก็จะแข็งนะคะ เราก็ไม่เอา เราเอาแต่อ่อนๆ อ่อนจริงๆ อันนี้ตำพริกแกงนะคะตำ ตะไคร้ใส่กับพริก แล้วก็ข้าวเบือ แต่คลิปนี้ไม่ได้แช่ข้าวเบือไว้จะใช้เป็น แป้งข้าวเหนียวแทน ใช้แป้งข้าวเหนียว1ช้อนโต๊ะผสมน้ำคนให้เข้ากัน ใช้แทนข้าวเบือได้ เสร็จแล้วเราก็เอาหน่อไม้มาต้ม ต้มให้มันจืดไม่ให้มันขม ใส่น้ำตาลไปนิดนึง ต้มไฟปานกลางนะคะ ต้มทิ้งไว้สักประมาณ 10 นาที 10-15 นาทีก็ได้ค่ะ ถ้าหน่อไม้ที่ขมมากๆก็ต้มนานหน่อย ลองชิมดูก็ได้นะคะว่าจืดหรือยังมีรสขมอยู่ไหม อันนี้หน่อไม้เราก็ได้ที่แล้วนะคะ สีเขาจะไม่ขาวเหมือนแต่ก่อน เขาจะออกเหลืองๆหน่อย ชิมดูแล้วไม่ขมแล้ว ไม่มีรสขม อันนี้ต้มประมาณ 10 นาที เราก็ปิดไฟ พักไว้ก่อน นี่นะคะ เราก็เอาน้ำใบย่านางที่เราปั่นไว้มาต้ม เราก็ใส่พริกแกงเครื่องแกงที่เราตำไว้นะคะไป ใส่ไปเลย เดือดแล้ว แล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไป ค่อยใส่ ถ้าน้ำน้อยเกินเราก็ค่อยเติมน้ำทีหลังได้นะคะ แล้วก็ใส่ หน่อหวายลงไป หน่อหวายนี้มันจะมีรสขม แล้วแต่คนชอบนะคะ พอดีว่า บ้านอ้อมชอบขม <laughs> ชอบกินหวายก็เลยใส่เยอะหน่อย ปิดฝารอให้เดือดก่อนนะคะ รอให้มันสุก อันนี้ถ้าใครมีเห็ดสามารถใส่เห็ดได้นะ ใส่เห็ด ใส่บวบ แต่พอดีว่าอ้อมทำ หยิบแต่ของในบ้าน กับในสวนไม่ได้มีบวบไม่ได้มีเห็ด อันนี้คือแกงหน่อไม้ใส่หวายเพียวๆ เดี๋ยวรอให้หวายสุกก่อนนะคะ เพราะว่า หน่อไม้ของเราต้มจนสุกแล้วเรารอแต่หวาย ให้หวายเขาสุกน้ำขมเขาก็จะออก ถ้าน้ำรู้สึกว่าน้ำน้อยเราก็สามารถเติมน้ำได้ อันนี้รอให้เขายุบตัวอีกสักพัก ปิดฝา ตอนนี้เราก็ปรุงรสเลย ใส่รสดี ใส่ผงปรุงรสนะคะ ใส่ผงปรุงรสประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า ค่อยๆใส่ก่อนนะคะ เราค่อยชิม เดี๋ยวจะเค็ม เค็มเราแก้ยาก ต้องเติมน้ำอย่างเดียว แล้วก็ใส่แป้งข้าวเหนียว แทนข้าวเบือนะคะ ใส่พอประมาณก่อน เดี๋ยวเหนียวเกิน เราชิมรสแล้ว เราก็ตบท้ายด้วย ใบแมงลัก คือขาดไม่ได้เลย
อะไรนะ อะไรนะ แม่อะไร แม่อะไรล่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 ะแม่
เสร็จแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แกงหน่อไม้ใส่ยอดหวาย
อะไรนะแม่
ฝากกดติดตามช่องอ้อมด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe ให้อ้อมด้วยนะ เดี๋ยวจะมีคลิปทำอาหารดีๆ แล้วก็มีเกร็ดความรู้ต่างๆ มานำเสนอนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ